ครับ เที่ยวต่อไปเรือสามสิบพายลองน้ำแดงแม่ศรีพัฒนาพร ลองน้ำเงินชอรัตนชัยเสียบทุนนิ่งแล้วทั้งคู่
เที่ยวที่แล้วนะชอรัตนชัยอัดฉีดหมื่นหนึ่งไม่ผ่านครับ เที่ยวนี้ถ้ายังไงเสียเพิ่มอีกห้าพันอาจจะผ่าน
ขออนุญาตออกมาเลย
ออกมาแล้วเที่ยวนี้มาดูกันต่อในประเภทสามสิบฝีพายชิงอันดับหนึ่งประเภทประเภทกอสองหรือว่าประเภทขอรองน้ำแดงรองน้ำแดงอะไรไว้เหลือดีรองน้ำแดงแม่ศรีพัฒนาพออยู่รองน้ำแดงเหลือดีจากบนราชธานีเจอชอรัตนชัยชอรัตนชัยจากพิมายพิมายเมืองโคราชนครราชสีมารองน้ำเมืองต่างคนต่างพายต่างกระชากดูว่าแม่ศรีแม่ศรีแม่ศรีพัฒนาพรเหลือดีจากบนราชธานีจะซัดชอรัตนชัยเที่ยวหรือไม่ในเมื่อรองน้ำแดงรองน้ำแดงเอาเลยไว้เที่ยวนี้ในน้ำแม่ศรีพัฒนาพรพายแหลงพายแหลงแสงหนีชอรัตนชัยเอาเลยไอ้คู่นี้เที่ยวสามใกล้เคียงแล้วเว้ย
เที่ยวนี้เที่ยวนี้ใกล้เที่ยวสามใกล้เคียงดูที่ว่าลองน้ำแดงลองน้ำจะพายแหลงแสงหนีแม่พัฒนาพรพายแหลงจะแสงหนีได้ไม่ได้ลองน้ำเงินชอรัตนชัยบนใบเลวี่ตีจี้พายแหลงแสงตามมาดูที่ว่าลองน้ำแดงได้ทีก็ชับไปพายพายแหลงแสงหนีไม่รอแล้วเว้ยไม่รอแล้วลองน้ำเงินดูที่ว่าชอรัตนชัยบทใบเลวี่แสงนำมาดูไม่ออกบอกว่าถูกเรือคู่นี้ชอรัตนชัยพายแหลงจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เที่ยวนี้ไม่แน่แล้วเว้ยชอรัตนชัยคอแล้วแม่ศรีจะหนีพ้นไหมแม่ศรีพัฒนาพรจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อชอรัตนชัยคอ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 รัตนชัยจัดใจรัตนชัย
จะแซง
รัตนชัย
จะแซง
รัตนชัย
จะแซง
รัตนชัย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 แม่นดี
จะแซง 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 เข้าเส้นชัย
โอ้โห ปรบมือหน่อยครับพี่น้อง แม่เรือเข้าเส้นชัยกรรมการ ขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง แม่ศรี พัฒนาพรจากจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับท่าน
พี่น้องครับ